มันมันพยายามไม่เตรียมลงเรื่อย
หมายเก่าหมายเดิมครับพี่น้องสวัสดีครับ หมายคือเก่าครับมื้อนี้หมายเก่าหมายเดิมครับ เหยื่อยังนี่
กิริต
จิ้งหรีดครับมื้อนี้
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน
ใส่เหยื่อร้อยเปลี่ยนแผน หมู่วานใส่เหยื่อจีเดียนหมานนิดหน่อย มื้อนี้เหยื่อจิ้งหรีด
ไม่พลาดหรือมั้เนี่ย
ไปครับ โอ้ สวบจอได้น้อยอีพอเอ้ย
โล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 
ให้ก่อใส่นี่วิธีการก่อ
ก็ด่ามันก็
ก่อดาก
ก็ขางก็เอียงเอียง
โอ้บ่ตายตัวนี้
อืม เป็นสูตรของทางร้าน
ต้องมีสูตรด้วยครับกวาดออกพร้อมเปลี่ยนเปลี่ยน เสิร์ฟให้ถึงที่ ใส่เงี้ยร้อยนี่ ต้องละเอียดนิดนึง บ่ร้อยบ่ได้ เออ ขึ้นอีกม้วนขึ้นอีกเนี่ย ม้วนสายขึ้นอีกเนี่ย เอา
ดังจุง
ไป วิธีการใส่ครับ นี่
พอดี
หลังนี้มีอาการ โอ้ พี่น้องเอ้ย คือตัวน้อยเด้ โอ้ ครับ ขออนุญาตเก็บครับ หลังนี้ก็มีอาการ เว้ยเจ็บ สองหลังสองหลัง สองหลังวะ โอ้หลังนี้มีอาการนี่ เออ ฮะ โอ้ตัวนี้ตัวตรงอยู่นี่ เอาตัวพี่คนตัวพี่คน มาแล้วมาแล้วรอบ รอบใดนี่ เขาเอิ้นลารอบยางกลับ รอบยางกลับครับ เอาถุงมาป่ะ
นะ
เอออุ้ย
หวานหวานหวาน
ได้การได้การขออนุญาตเก็บครับ ไปครับยามเบ็ด รอบยางกลับเขาได้ปลาคอมาสองตัว ถ้าเบิ่งผลงานรอบนี้ครับ นี่รอบแรก ดอกแรกไอ้เหี้ยเบิดแล้ว เยื่อจิลิต นี่ ทำงาน
โลเลยลูกเอ้ยลุนโลเลยลูก
<laughs> หลุดรู้ เราได้เด้ ได้อยู่ กำหัดวันตัวหนึ่งอ่ะ ไปเลยเนาะ
อืม
เมื่อคือเก่า เดี๋ยวอย่างลวงนะ โอ้ ท่านได้มีอาการจากหลังวะ โอ้ สบายดี โว้ย แม่แล้วเสียบแม่แล้วแม่แล้ว นี่ เอา เงียบ นี่นี่ ตัวนี้วะ
ว้าย
คือว่ารุ่นโล
สามตัวปน
โอ
อันคือบ่เอิ้นเมียสุภาเจียน
้ เอาเก็บเต็มนี่ก็เต็มเหมือนกัน
สามตัวปนนี่
ไปต่อ ไปกันต่อ ไปกันต่อกับ หลังนู้น
ไปใช้สิได้ก่อน
ลงเดียวละ ฮะ เรียบร้อย หลังนี้ก็เรียบร้อยโอ้ เสียง เสียงยังมัน หลังใด โอ้ เหยื่อยังสบายดี เสียงจุ๋มทางไหนกัน ป้าเขาแตกกันเทียนี่เปียง เออบ่ขึ้นเลยวะ ปลาทางนี้บ่ขึ้นวะ
กลางน้อง
นี่นี่ร้อยหลัง นี่ ต้นของเสียง คุณหมอ คุณหมอคุณหมอ
หมอเอาหมอกันละ
โอ้ บนหน่อยเด้อ
สามตัวปน
รุ่นนี้ ถึงกับตาบอดกันเลยทีเดียว โอ้ นี่ละ โอ้ยเสียงมันดิ้นนี่ เอาเอาเอา เก็บคือเขาดับแต้มก็
ว่าเอิ้นแม่สูว่ากิน
ได้น้อยเอาน้อยละ
สามตัวปนไปบ้างว่า
ไปต่อ ไปต่อไปต่อ เหยื่อยังสบายดี โอ้วันนี้เบิด
ขวางเขาอยู่
มีอาการครับ หลังนี่ ยุบ ดิ้นคอยเลยวะ
มีอาการติ
มีอาการวะ ก็ดิ้นคอยวะ มันก็ดิ้นคอยเลยตัวน้อยตัวนี้ ดีนะ
โอ้
โอ้ย
ปนปนลุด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 ปน้
ดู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  โอ ยสีทำไม
ลุดปนพอดีแหละ
โอ้
สามตัวโล
ไม่ธรรมดา เอา
ปน
เก็บงูของ
ถึงโมโหล่างดูเลย
ไว้เอาคนนี้ก่อน มันสิหลุด
ผู้เที่ยงมาอยู่ติ ไปดูไป
เออเป็นของเขาบาทเนี่ย มัดแน่นบันหนัง ไป มา มีอาการอีกแล้ว โอ้ยควายสีฮื้อไหม ของในเฮาฮื้อวะ
เดี๋ยวก่อน
อี
แก็บให้กันหลังเดี๋ยว
รุ่นเดียวกันเบิดกลัวมันคอกเดียวกัน เก็บ เก็บแต้มคือเขา
ใช่ปะ วันคอกเดียวกัน
นี่สองหลังซ้อนเป็นได บ่ต้องยางไก่
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
เอ อ
สามตัวปนสามตัวปน
เหมียนไปใส่วะ เตะแต่ลูก กำลังดื้อเลย
กำลังมึนกัน บอกเขาฟังในรุ่นนี้นะ บอกออกมาช้าแต่วันนี้
ใส่ละใส่ละปลาบ้างหัน เนี่ยเห็นสองตัวเนี่ย
ตอนนี้
เกียร์กับบ่มีวะนี่
ถึงหน้าคนนี้เนาะ
เห็นไหนวะนี่ บ่ต้องใส่เกลือบ่ เอา
น้ำปลามีบ่ น้ำปลาก็มีกู
ปลาเพื่อนเลยครับ
โอ
<laughs> โอ้โหดเลยวะ
้ แย่อยู่ เอาแบบนี้นะอันจะคืออยู่ตรงนะ
ของแท้แล้ว
ขี่รถมากินปลาอย่างนี้นะ
ว่าว่า ถามว่าเอายังไปเนี่ย ตาเหล่าวันนี้
เดี๋ยว
ได้มาตาเหล่าแล้ว
คิดว่าอยู่นี่มีเนาะ
โอ้ยจาก พวังกับวันผู้หนึ่งน่ะ
โอ้เราอยู่หน้าซื้อ เรา เราบ่ควรกินเดียวไหมเนาะ
กับแก้มสู้ตาย
ปลาคอน้อย รุ่นนี้ล่ะ
ปลาวันนี้
มันจะสู้ไงมั้งนี่
โอ้โห ตะวันมืดแน่เลย
โอ้ บ่เมาบ่กล้ากินเด้อบอกให้ <laughs> รุ่นเงินที่บ้านสูงปานนี่
สู
เรามีเหล็กอย่างดิ
มีอย่างแนวหรอครับว่างเนี่ย
โอ้
ตัวเราประมาณเราก็ได้ฝ่าหน้าหายสิ
รุ่นนี้รุ่นนี้หลายอยู่น้ำให้นะ
สำนีนะกินเม็ดดีไหม
อืม ปูปลาปูปลา เริ่มใหม่แล้ว เริ่ม
เห็นแล้ว ตาขุ่นแล้ว
โอ้เดี๋ยวว่า เอาอีหลีดิ
ตาขุนตะวัน
คนเหล่าตาขุ่นเลย
เดี๋ยวอีหลีว่ะ
เป็นไฟถอหักครึ่งเลยนี่
โอ้อย่าว่า
ไฟถอก็ กินหันนี่เดี๋ยวเลยแหละไฟถอ
เรียนบ่ถึงเด้อนี่
ผมเกี่ยวไว้แต่เงี้ยแต่เดี๋ยวรุ่นนี้ไหม เผ็ดๆนะเผ็ดเผ็ดสมมากกว่าได้เงี้ยปุ่นเนี่ย แต่เกี่ยวไว้แต่เงี้ยปุ่น
มันเป็นมิวเขาแล้วนี่กูว่า โย่ไก่ไฟเหลนสูงไงบ่
สูงมันสูงไหนมันแต่มันแห้งหมดมันห้อนอบในเลย ถึงอบไก่ล่ะ
ว่าอยู่นี่
ใบเบิ่งกันบ่ฮ้อนกันฮ้อนไปวันศุกร์
นี่บ่ โอ้กล่องคือว่าโฟกัสว่ะ โทรศัพท์ปลอม
เผ็ดจะแซ่บ
ตบปนเนาะ
เนี่ย
นี่สามตัวปนไปบ้างวะ
โอ้ยกินเบิ่งดอกตามทุกคนนะ
กูเบ็ดตอนเช้าครับ โอ้ยมีอย่างบ่เนาะโอ้ โอ้ ปลาขอน้อยตัวหนึ่งครับ โอ้ตอนเช้านี่ อาจจะบ่ค่อยได้ถ่ายเบิ่งเด้อ บ่ค่อยถึก ถึกแต่ยามมื้อแลง ไม่ค่อยมีปลาบันไดครับ ปลาไม้ครับตัวน้อยหน่อย เอาขออนุญาตเก็บครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ดู ได้ปลาสองตัว ปลาคอน้อย เอา เหลืออีกบ่กี่หลังครับ เอา หลังนี้มีอาการ ปลาอย่างน้อนี่ เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ปลาอย่าง เอาปลาคอน้อย ส่งดินแห้งแต่ รุ่นเดียวกันเบิดเนี่ย รุ่นเดียวกันเบิด ครับตัวที่ได้ เห็นเนาะ ต่อกันเป๊ะ เอา คือสิได้ซ้ำนี่เหรอครับ มือนี่ โอ้ เขากับว่างามบันไดครับปีนี้ ฝนทิ้งช่วง มีแต่อยู่น้ำสาน้ำนา เอ่อที่มันกุ้มๆเขินๆนี่เรียบร้อยเลย ขออนุญาตบาดคำ สวัสดีครับเดี๋ยวสิไปสรุปอยู่บ้านให้เบิ่งอีกที่หนึ่งครับ สรุปผลงานเมื่อคืนครับนี่ เอาได้ปลาตัวนี้อยู่ ได้อยู่นะครับรวมกันประมาณสัก สองโลนะครับ เมื่อคืนนี่ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเบิ่งเมื่อยหลาย โอเคครับขอบคุณครับ